ทองรูปพรรณ เก้าสิบแปด เส้นน้ำหนักรวมประมาณร้อยบาทนะคะ มูลค่าทั้งหมดเนี่ยมันเกือบ สอง ล้านบาทค่ะ มีรถยนต์กระบะด้วย ปืนปลอม ขนาด เก้า มม พร้อมแม็กซ์บรรจุลูกกระสุนพลาสติกนะคะ เป็นของกลางที่ตำรวจชุดสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีตรวจยึดได้ค่ะ หลังจากเข้าจับกุมในสอบ ดอกแก้วกลาง อายุ หกสิบสาม ปี ชาวอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ก่อเหตุชิงทองในห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส สาขาโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาก่อนจะหลบหนีไปที่อุบลราชธานีนะคะ สารภาพบอกว่าเคยทำงานที่อุบลราชธานีก่อนจะย้ายไปนครสวรรค์ พอเจอโควิด สิบเก้า ก็เลยตกงานค่ะ ตัดสินใจนำปืนปลอมไปชิงทอง หวังจะนำไปขาย นำเงินมาเป็นทุนใช้จ่ายเลี้ยงชีพในช่วงนี้ค่ะ
ครับแล้วหลังก่อเหตุนะฮะก็ขี่รถจักรยานยนต์ ที่ยืมมาจากคนรู้จักด้วยนะครับไปคืนให้กับเจ้าของ ก่อนที่จะมาขับรถยนต์ของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าหลบหนี มุ่งหน้ามาหาเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่าก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมเสียก่อนนะตบมือเจ้าหน้าที่ให้ดังๆนะครับเพราะว่า เราดูนะครับว่าสัปดาห์หนึ่งเจ้าหน้าที่จับได้ไหมจับได้จริงนะฮะ แล้วก็ตอนแรกมีการสันนิษฐานว่าตกลงแล้วนี่ผู้ก่อเหตุนี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่าเพราะว่าลักษณะท่าทางพฤติการนะการจับถือเนี่ยดูเหมือนบุคลิกเป็นผู้หญิงเหลือเกินนะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นผู้ชายที่เป็นร่างเล็กนะครับ